คอมเมนต์คนไทยมีค่าอย่าทิ้ง สามารถสร้างมูลค่าทางการตลาด ภาพลักษณ์ และรายได้เข้าสู่ประเทศมหาศาล แบบที่คาดไม่ถึง เมื่อยูทูบเบอร์สาวสวยชื่อดังชาวญี่ปุ่น ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับประเทศไทย ชาวไทยแห่เม้นให้กำลังใจ ชาวญี่ปุ่นได้อ่านเกิดประทับใจ จนเกิดแรงบันดาลใจ อยากมาเที่ยวเมืองไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวญี่ปุ่นท่านอื่นๆ จะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อวิดีโอดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ จากที่แอดมินได้นำเสนอไปใน EP ที่ 508 นะครับว่าพลังโซเชียลไทยเนี่ยดันน้องหมูเด้งเนี่ยขึ้นสู่สตรีหมายเลขหนึ่งระดับโลกนะครับ ผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกเคียงข้างไปกับน้องลิซ่าภายในชั่วข้ามคืนนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่เกินจริงเลยนะครับ
และการที่คนไทยนี่นะครับให้การสนับสนุนยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์ต่างชาติที่เดินทางเข้ามาทำคอนเทนต์ในประเทศไทยเนี่ยมันมีแต่ผล win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะว่าเมื่อยอดวิวในประเทศไทยของเขาเยอะใช่ไหมครับเขาก็จะมีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับประเทศไทยเพิ่มเติมเพื่อที่จะดึงดูดเราเนี่ยคนไทยเนี่ยเข้าไปสร้าง engagement เข้าไปดูกดคอมเมนต์กดไลค์ใช่ไหมครับสิ่งที่คนไทยได้จากสิ่งนี้คืออะไรครับก็คือภาพลักษณ์ที่ดีทางการตลาด image ของคนไทยของประเทศไทยเนี่ยมันออกสู่สายตาชาวโลกนะครับ ซึ่งมูลค่าทางการตลาดเนี่ยมันมหาศาลมากเลยนะครับ ไม่สามารถจ้าง PR หรือว่าบริษัทการตลาดใดๆทำได้นะครับ รวมถึงว่าต่างชาติท่านอื่นๆที่ดู vlog ในประเทศไทยของเหล่ายูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยเขาก็เกิดความประทับใจ แล้วก็อยากมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ มันก็เป็นการสร้างรายได้เข้าประเทศอีกทางหนึ่งครับ โดยที่คนไทยไม่ต้องทำอะไรมากแค่เพียงเสียค่าเน็ต ซึ่งคนไทยทุกคนยอมอยู่แล้วครับที่จะเสียค่าเน็ตเพราะคนไทยก็คือเล่นเน็ตอันดับต้นๆของโลกนะครับ อย่างเรื่องราวในวันนี้ก็จะมาจากครีเอเตอร์สาวชื่อดังชาวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเธอก็มีผู้ติดตามมากถึง 1,370,000 คนนะครับ ท่านนี้ก็ชื่อว่าคิริตันโปะนะครับ ซึ่งสาวน้อยคิริตันโปะเนี่ยก็คือเป็นสาวที่หลงรักเมืองไทยนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ เธอเดินทางมาที่ประเทศไทยเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ และคลิปนี้นะครับความยาว 47 นาทีนะครับ เธอก็มาตะลุยกินตะลุยเที่ยวกรุงเทพแต่ก็มีไฮไลท์สองที่นะครับ ก็คือวัดสมานรัตนารามที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ซึ่งเป็นที่ที่มีพระพิฆเนศสีชมพูประทับอยู่นะครับ และรวมถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ซึ่งวัดนี้ก็เป็นที่นิยมในหมู่ชาวญี่ปุ่นนะครับ รู้จักกันดียูทูบเบอร์ญี่ปุ่นมาต้องไปวัดปากน้ำนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับถูกเผยแพร่ออกไปในวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาหรือประมาณ 10 วันนะครับ มีชาวญี่ปุ่นและต่างชาติเข้ารับชมเกือบ 400,000 ท่าน และแสดงความคิดเห็นไว้มากกว่า 700 ความคิดเห็นนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ น่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่าเข้ามาดูแล้วมาอ่านคอมเมนต์คนไทยเยอะมากเลยนะครับ อ่านแล้วประทับใจจนทำให้อยากมาเที่ยวประเทศไทยเลยครับ เห็นไหมครับว่าคอมเมนต์ของเราเนี่ย การที่เราไปเม้นต์เนี่ย ไปกดไลค์ให้เนี่ยมันมีค่ามันมีความหมายต่อประเทศไทย โดยที่เราประเมินแทบไม่ได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นอื่นๆจากชาวญี่ปุ่นเพิ่มเติมแอดมินฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ชาวญี่ปุ่นท่านแรกก็มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า คนไทยใจดีจริงๆ และนั่นมันทำให้คุณดูรู้สึกมีความสุขมากจริงๆ จากนั้นคุณคิริจังก็เข้ามาตอบนะครับ เจ้าของช่องบอกว่า คนไทยใจดีจริงๆ จับมือก็ยิ้มให้กัน เข้าใจกัน และเข้ากันได้เป็นอย่างดี ต่อมาคุณโชนะครับบอกว่าฉันอยากไปประเทศไทย ต่อมาคุณโฮกุบอกว่าฉันเคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลาถึง 3 ปี แต่ฉันก็รู้สึกคิดถึงทุกที่ที่นั่น และอยากกลับไปอีก อยากไปกับเทคากิจังจังเลย มันดูน่าสนุกมาก ต่อมาคุณเรียวคุงบอกว่า ฉันรอวิดีโอนี้อยู่ อยากไปเมืองไทย ฮ่าฮ่าฮ่า จะเก็บไว้เป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับ ต่อมาคุณโซมะนะครับ ขอบคุณสำหรับวิดีโอ คุณดูสนุกจังเลย ฉันอยากไปเมืองไทย ต่อมาคุณรานะตะ บอกว่า ฉันรอคอยวิดีโอในเมืองไทยอยู่ ท่านต่อมาบอกว่า สีผมคุณดูสวยมาก เหมาะกับฤดูร้อนของประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่า ฉันกำลังเก็บเงินจากงานพาร์ทไทม์เพื่อที่จะไปที่นั่นกับเพื่อนของฉัน ฉันดีใจมากที่ได้เห็นคนไปเที่ยวที่เดียวกัน ท่านต่อมาบอกว่า ฉันตั้งหน้าตั้งตารอวิดีโอในเมืองไทย ท่านต่อมาบอกว่า ฉันกำลังเรียนภาษาอังกฤษ และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมการได้เห็นคิริจังพูดภาษาอังกฤษ จึงสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้มาก ฉันยังรักการไปเที่ยวในต่างประเทศ ฉันจะกลับไปที่เมืองไทยอีกครั้ง แล้วก็ทิ้งธงชาติไปนะครับ ต่อมาคุณริกะบอกว่า ว้าว ขณะที่ฉันดูวิดีโอนี้อยู่ ฉันกำลังเที่ยวอยู่ในเมืองไทย ฉันก็รักประเทศไทยเช่นเดียวกัน ท่านต่อมาบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพและฉันดีใจที่คุณมาที่นี่ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันชอบที่จะเห็นชุดของคิริจังตอนไปเที่ยวต่างประเทศ มันน่ารักเกินไปแล้ว สีผมก็เหมาะกับคุณเช่นกัน คุณกินส้มตำเป็นไหม เผ็ดมากจนแทบจะลุกเป็นไฟ ฉันชอบเผ็ดสุดๆ ท่านต่อมาบอกว่า คอมเมนต์จากคนไทยเพียบเลย พอกดแปลอ่านคอมเมนต์แล้วประทับใจมาก จนอยากไปเมืองไทย ฮ่าฮ่าฮ่า จากนั้นคุณคิริจังเจ้าของช่องก็มาตอบเมนต์นี้นะครับ บอกว่าประเทศไทยน่าทึ่งมาก ใจดีและช่วยเหลือดี อาหารก็อร่อยอีกด้วย ท่านต่อมาบอกว่า ดูเหมือนว่าพวกคุณกำลังเพลิดเพลินกับประเทศไทยอย่างเต็มที่ และฉันก็สนุกที่ได้ดู ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องยาก เพราะยังมีสถานที่จำกัดในประเทศไทยที่พูดภาษาอังกฤษ บาร์บนดาดฟ้าในตอนกลางคืนก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน และยังมีกิจกรรมอีกมากมาย จึงขอเชิญมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้ง ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทย ดังนั้นฉันคิดว่าฉันสามารถให้ข้อมูลท้องถิ่นแก่คุณได้ในครั้งต่อไปที่คุณมาประเทศไทย ไม่ใช่แค่กรุงเทพเท่านั้นที่สนุกนะ การได้ไปส่วนอื่นๆของประเทศก็สนุกด้วยเช่นกัน วงเล็บเช่นพัทยานะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเธอน่ารักมากดูเหมือนลูกสาวของฉันเลย ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทย ดังนั้นถ้าคุณเห็นฉันโปรดเลี้ยงข้าวขาหมูฉันด้วย เอ๊ะเมนนี้ยังไงนะครับ มาขอให้เลี้ยงข้าวซะงั้น ท่านต่อมาบอกว่าไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะ อาหารทุกอย่างที่นั่นดูน่าอร่อยมาก ท่านต่อมาบอกว่าฉันเป็นลูกครึ่งไทย เคยไปกรุงเทพและเที่ยวปางช้างด้วย ฉันคิดถึงที่นั่นมาก ท่านต่อมาบอกว่าการออกเสียงภาษาอังกฤษของคุณมันน่าทึ่งมาก ฉันกำลังพูดคุยกับเพื่อนของฉัน เกี่ยวกับการไปเที่ยวประเทศไทย ดังนั้นฉันจะใช้ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลอ้างอิง ต่อมาคุณโมรานะครับบอกว่า โอ้ มันสวยจริงๆ ขนาดคนไทยยังอึ้ง หมายถึงเจ้าของช่องนะครับสวย ท่านต่อมาบอกว่า วันนี้คิริจังน่ารักเช่นเคย ผมหางม้าเหมาะกับเธอมาก เธอไปเที่ยวกรุงเทพประเทศไทย มันดูน่าสนุกจริงๆ จังราเมนก็ดูน่าอร่อยเช่นกัน รู้สึกเหมือนได้ไปเที่ยวเมืองไทยกับคุณเลย ขอบคุณสำหรับวิดีโอดีๆ ฉันเป็นแฟนตัวยงของคิริจัง และฉันรักเธอ ท่านต่อมาสุดท้ายนะครับบอกว่า กรุงเทพดูเที่ยวง่ายจัง แถมเจดีย์ก็สวยมากด้วย
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากมหามิตรชาวญี่ปุ่นที่แอดมินนำมาแชร์ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ